การลงทุนของคุณในตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมามันลดไปแค่ไหน จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเม็ดเงินทั้งหมดที่เคยลงในอาเซียนเนี่ยพี่แขกเข้าเมืองไทยนะฮะ
อืม
ตอนนี้เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Net Investor หลักของคุณคือใครคือญี่ปุ่น และยังมีหน้ามาพูดอีกว่าฟังญี่ปุ่นขอบคุณญี่ปุ่นที่เชื่อมั่นเขาไม่เชื่อมั่นคุณพี่แล้วครับ คุณพี่อย่าประสาทแดกเลยฮะ พูดแบบนี้มันหลอกลวงชาวบ้านเขา
อืม
บางอย่างเราก็ต้องพูดในสิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้โดยโดยไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะอาจารย์วิโรจน์
แต่มันตลกไงพี่แขก คือคุณไปพูดแบบนี้แล้วผมเชื่อเลยนะ นักลงทุนญี่ปุ่นทั้งหมดที่นั่งฟังอยู่เขา เขาคงแบบอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้พูดให้นักลงทุนญี่ปุ่นฟังเขาพูดให้ตัวเองฟัง
เออ เอาพูดให้ตัวเอง
สะกดจิตตัว
ใช่
ฟัง
เอง
พูดให้กองเชียร์ตัวเองฟังงี้ตอนที่เขามีข้อตกลงไทย
<laughs>
อี ยู กันเนี่ยนะครับ เราเนี่ยเป็นเผด็จการ
อืม
นะฮะ ก็ทำให้ อี ยู เนี่ยตอนที่เรารัฐประหารเนี่ยหยุดข้อตกลงตัวนี้ไปหมด นะครับ จนก่อนที่จะเข้าใจว่าเป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยก็บอกว่าโอเคเขาจะผ่อนคลายแล้วนะฮะ ให้ อี ยู สามารถที่จะพูดคุยในระดับเจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ทางการทูตไทยได้เพื่อบิ้วให้ไปสู่ การทำข้อตกลงการค้าร่วมกัน แต่สุดท้ายก็คือเขาก็ไม่ทำอยู่ดี <laughs> นะฮะ
อืม
ของเราเนี่ยแย่ที่สุดคือไม่ได้ทำนะครับ ส่วนของกัมพูชาเนี่ยทำแล้ว แต่เผอิญกัมพูชาเนี่ยในการเลือกตั้งดันไปยุบพรรคอื่นหมด
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยก็เลย
อืม
งดเว้น เขาเรียกว่าสัญญานี้ไว้ก่อน
อืม
แต่ของเราเนี่ยยังไม่ได้เซ็นเลย
อืม
กล้าหาญมากนะฮะที่พูดแบบนี้ว่าเราจะยินดีตกลงด้วยความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาก็ต้องพูดไปตามสคริปต์ก่
คือ <laughs> ใช่ไหมฮะ
อนอาจารย์วิโรจน์แต่ว่า
ไม่ อันนี้เราพูดเองนะ แล้วมันเลยมันเลย
<laughs>
โฆษกออกมาบอกโฆษกออกมาพูดอ่ะ
ฮาไง ใช่ไหมฮะ อันนี้มันก็เลยฮาไงใช่ไหม
แต่นี่เขาไปดูในอันตามข่าวเนี่ยฝรั่งเศสเรื่องวัคซีนเนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนสนามกีฬาแห่งชาติเป็นศูนย์ฉีดใช้ดิสนีย์แลนด์เป็นศูนย์ฉีดแล้วเขาก็มีการพูดถึงการใช้วัคซีนเป็นยี่ห้อไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นา
อืม เผอิญเผอิญมันมีข่าวอย่างนี้คือ
อืม
แอสตราเซเนกา เนี่ย มันเป็นคลิปของ บี บี ซี ออกมาว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีคนฉีด
ค่ะ
เขาก็โยนทิ้งกัน
อืมอืม
ไม่
อืม
อืม
แน่ใจว่าเราอยากได้หรือเปล่า
อืมอืม
เผื่อเขาจะส่งเคราะห์ให้อะไรประมาณ
อืม
อืม
นี้หรือเปล่านะ
เอ่อที่คำว่าคำว่าโยนทิ้งนี่ยังไง โยนทิ้งตามตัวอักษรหรือว่าเป็นเรื่องการที่รัฐบาลฝรั่งเศสอะยกเลิกการใช้แอสตราเซเนกา
เขาสัมภาษณ์ไม่ไม่ฮะเขาสัมภาษณ์แพทย์ แล้วก็แพทย์บอกว่าประชาชนเนี่ย
อืม
พอบอกว่ามีตัวเนี้ย
อืม
ก็จะไม่ฉีด
อืม
นะฮะจะขอรอตัวที่มันมีที่ดีกว่าอะไรทำนองนี้ทำให้เขาบอกว่ามันเมื่อเอาออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันหมดอายุการใช้งานก็ต้องทิ้ง
อืมแล้ว อืม อ้าว แล้วรัฐบาลฝรั่งเศสเขาไม่ต่อว่าประชาชนเขาเหรอว่าวัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่มีมีแอสตราก็ฉีดแอสตราไปก่อนทำไมถึงจะไม่ฉีดแล้วก็เขาไม่ไปบอกให้ดารงดารามาฉีดแล้วก็พยายาม
อ๋อไม่ไม่ <laughs> อ๋อ
convince ประชาชนเขาเหรอคะอ๋อลืมไปว่าคนฝรั่งเศสเขาไม่เชื่อดารา
พี่แขก เขาไม่เป็นแบบนี้คือมันตลกไงพี่แขกสมมติผมขายของอยู่นะสมมติผมเป็นร้านขายของใช่ไหมแล้วลูกค้าจะมาซื้อ แล้วเงินก็เงินลูกค้านะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยอย่าซื้อเลยเนี่ยไปซื้ออันนี้ดีกว่า อย่าขาย ใช้ไปเถอะนาฬิกาเนี้ยดีกว่าไม่มี
อืม อืมอืม
เขาคงด่าให้อะครับ
ค่ะ
เพราะเงินมันเงินเขาน่ะถูกไหมฮะแล้ว
อืม
อืม
ประชาชนเขาก็เรียกร้องว่า เขาควรจะต้องมีสิทธิ์นะครับที่จะได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าไฟเซอร์โมเดอร์นามันมีไม่พอ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปจัดหามา แต่ฝรั่งเศสเองก็มีปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือมันมีคนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ยอมรับการฉีดวัคซีน
ค่ะ คือ
อืม
อันนั้นก็เป็นปัญหาของเขา
วัฒนธรรม anti-vax ในอเมริกาก็เยอะในยุโรปก็เยอะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยแขกก็ต้องมาเขาเรียกว่ามาสร้างความเข้าใจหรือสร้างความชัดเจนกับคุณผู้ชม เพราะตอนนี้ค่ะ มีบางคนน่ะโจมตีกลุ่มคนที่บอกว่าทำไมไม่มีวัคซีนที่หลากหลายกว่านี้ ยังไม่อยากฉีดซีโนแวคอยากฉีดยี่ห้ออื่น ก็ไปโจมตีว่าคนที่อยากฉีดยี่ห้ออื่นน่ะเป็นพวกแอนตี้วัคซีน ซึ่งแขกต้องขอทำความชัดเจนนะคะว่าเท่าที่แขกทราบอะในประเทศไทยอะไม่เคยมี
ไม่มี
ไม่เคยมีขบวนการต่อต้านวัคซีน ในต่างประเทศมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีขบวนการที่เขาเชื่อว่าวัคซีนน่ะนำมาซึ่งความผิดปกติทางสุขภาพในระยะยาวที่วงการแพทย์ปกปิดเอาไว้
อืม
อันนี้คือกลุ่ม anti-vax เขาเชื่อกัน ขนาดมีการตีพิมพ์บทความว่า เนี่ยที่เด็กเป็นสมาธิสั้นเยอะอะเป็นเพราะผลจากวัคซีนหรือเปล่าเนี่ยอย่าเอา
อืม
อืม
ลูกไปฉีดวัคซีน แล้วในกลุ่มพวกกินวีแกนอะไรพวกนี้มักจะเป็น
อ่า
anti-vax ไปด้วย ก็คือไม่ให้ลูกกินเนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่เอาลูกไปฉีดวัคซีน แล้วก็พยายามจะเลี้ยงดูลูกให้เป็นแบบขบวนการที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด
อ่า
อันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งทีนี้มีกลุ่ม anti-vax ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนจริงๆ
ใช่ แล้วก็มีอะไร
แล้วไอ้กลุ่มนี้ก็ออกมาต่อต้านที่จะไม่ฉีดวัคซีน แล้วก็อ้างสิทธิเสรีภาพอะไรอย่างนี้ด้วยแต่เท่าที่แขกทราบอ่ะ
อืม อืม
คนไทยอ่ะไม่เคยมีแนวคิดอะไรอย่างนั้น คนไทยค่อนข้างกลัวหมอ
อืม
แล้วค่อนข้างเชื่อในสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขบอก หรือเชื่อในสิ่งที่หมอบอก คนไทยเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเอาลูกไปฉีดวัคซีนมากที่สุดละประเทศหนึ่งของโลก
โอ้โห พี่แขกถ้าพี่แขกมีมีลูกจะรู้
แล้ว
พอคลอดปั๊บเนี่ยเขาไปซื้อแพ็กเกจเลย
ใช่ ใช่ซื้อแพ็ก
ใช่ไหม
<chuckles>
เกจวัคซีน
คุณแม่ก็รู้
ค่ะ
เลย
เออ
ซึ่งอันเนี้ยค่ะต้องต้องบอกนะคะว่ามันไม่เหมือนในต่างประเทศที่มันมีกลุ่ม anti-vax ประเทศไทยอะค่ะมีแต่คนอยากฉีดวัคซีนใจจะขาด เพียงแต่ว่า
ขอวัคซีนดีๆหน่อยได้ไหม
เขาเออเขาอยากได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กันเขาอยากได้ไฟเซอร์เขาอยากได้โมเดอร์นากัน
อ่า
แล้วเขาก็แค่รู้ว่าถ้าเขาจะรอโมเดอร์นาหรือรอรอไฟเซอร์เนี่ยเขาต้องรอกี่เดือน
ค่ะ
อืม
ไหม
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีของคนที่ยังไม่มีความจำเป็นต้องฉีดนะเนาะกลับมาที่ข่าวการพบทูตฝรั่งเศสอะแขกก็คิดว่ามันก็เป็นธรรมเนียมที่เขาเมื่อเปลี่ยนเอกอัครราชทูตมันก็ต้องมาพบนายกรัฐมนตรี
อืม
อ่า
และทั้งหมดที่คุยกันมันก็เป็นการคุยกันตามโปรโตคอลไม่ไม่ไม่มีอะไรที่รู้สึกพิเศษในเนื้อ
อืม ใช่ไหม
อืม
ข่าวสักครู่อืม
คือที่ผมเห็นมันเป็นปัญหาเพราะอะไรรู้ไหมพี่แขก
อืม
เพราะเวลานักศึกษาสอบเข้าอ่ะ แล้วเรามีคำถามอ่ะ
อืม
สุดท้ายชุดข้อมูลอย่างเดียวที่เด็กมีคือชุดข้อมูลที่มันเป็นของรัฐที่มันออกมาเป็นแบบนี้ไงทุกอย่างสวย
มันมันเป็น press release เออ
โลกสวย แล้วก็มันขาดมุมมองในการวิเคราะห์ไปมหาศาลนะ
อืม ค่ะ
อย่างกรณีมีสองเรื่องเนี่ยนะครับ หนึ่ง อ๋อ เนี่ยเราจะช่วยเหลือนะครับ โทษนะฮะ คนฝรั่งเศสทุกวันนี้ผมรู้จักหลายท่านเลย เพราะลูกผมเรียนเนี่ยก็มี
อืม
อ่าเขาเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆของลูกชายเนี่ยนะที่เป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาบ่นเลยนะครับว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ประเทศนี้เขาจะไม่มีสิทธิ์ได้วัคซีนเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
เพราะตอนนี้ทุกกระบวนการที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เปิดโอกาสให้คนที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยได้มีโอกาสฉีดเลย
อืม อืม
ติดต่อโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่มี เขาบอกว่าติดต่อไปทางเนี้ยหน่วยงานของรัฐเขาถามว่าเลขที่บัตรประชาชนคืออะไร
อืมอืม
อันนี้เหรอคือความสัมพันธ์ทางการทูตคือคุณพูดไปสิแต่ว่าการกระทำของคุณในแต่ละอย่างเนี่ย
อืม ใช่ ใช่
มันไม่โอเคเลยนะ
แล้วพี่แขกว่ามันจะเอ็น
แล้วแล้วมันก็จะเสียเครดิตมากขึ้นไปเรื่อยๆ
มันจะ end up อย่างนี้อาจารย์วิโรจน์คือตอนนี้สถานทูตแต่ละที่อ่ะคงต้องขอให้ผู้ถือพาสปอร์ตประเทศนั้นน่ะ
อืม
ส่งข้อมูลไปที่สถานทูตแล้วก็อาจจะต้องไปฉีดกันที่สถานทูตเช่นถ้าแขกเป็นคนฝรั่งเศสก็คงสงสัยต้องเป็นหน้าที่รัฐบาลฝรั่งเศสอ่ะ
อืม ล่าสุดที่
ต้องหาวัคซีนมาให้คนฝรั่งเศสในเมืองไทยฉีด
ล่าสุดที่ถามเนี่ยเอ่อเขาบอกว่าทีแรกก็คือเขาบอกว่าถ้าจะต้องฉีดในโรงพยาบาลเอกชนและมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยให้ฉีดแล้วก็เอามาเบิกแต่ตอนหลังดูเหมือนมันจะ impossible ละ
อืม
นะฮะก็รู้สึกว่าจะไปในรูทนั้นแหละก็คือพยายามที่จะให้รัฐเขาจัดสรรมา
ก็ต้องไปในแนวทางแบบที่สถานทูตอเมริกาเอาไฟเซอร์เข้ามานั่นแหละ
ใช่
อืมแต่ว่า
ค่ะ
นะฮะ
ในการพูดของพลเอกประยุทธ์ในการประชุม โดยหนังสือพิมพ์นิเกอิในหัวข้อการสร้างรูปแบบของอนาคตยุคหลังโควิดบทบาทของภูมิภาคเอเชียต่อการฟื้นตัวของโลกเนี่ยช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์พูดอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะดำเนินการเร่งฉีดวัคซีนให้ประชากรอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบภายในสิ้นปีแล้วก็บอกว่าจะฉีดให้คนต่างชาติในไทยด้วยและเมื่อเริ่มฉีดวัคซีนให้ประชาชนกลุ่มใหญ่ในเดือนมิถุนายนได้ตามแผนก็เชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
นะฮะส่วนการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะบอกแม้เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบนะครับจากโควิด สิบเก้า แต่ยังคงมีสัญญาณบวกในบางสาขาที่อุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะการอุปโภคบริโภคเอกชนเริ่มฟื้นตัวการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐที่ขยายตัวซึ่งรัฐบาลได้ออกมาตรการการช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากและ เอส เอ็ม อี นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไทยก็ยินดีนะครับที่รัฐบาล และเอกชนญี่ปุ่นเชื่อมั่นในศักยภาพของเศรษฐกิจไทยซึ่งสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นโอกาสให้ไทยและญี่ปุ่นร่วมมือนะครับเสริมสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนไทยคำนึงถึงข้อแนะนำของเอกชนญี่ปุ่นและพร้อมร่วมมือในสาขาที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนะฮะ
ค่ะแล้วก็ยังชูเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะเป็น connecting point ของภูมิภาคแล้วก็ยังชู อี อี ซี อยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
หัวข้อที่เขาเชิญไปคุยนี่คือเรื่อง เอ่อเดี๋ยวนะฮะ
การสร้างรูปแบบ
การสร้างรูปแบบของอนาคตยุคหลังโควิด สิบเก้า บทบาทของภูมิภาคเอเชียต่อการฟื้นตัวของโลก แต่เหมือนไปอวยตัวเองอะแล้วก็ไปพูดแต่เรื่องประเทศไทยมันก็ตลกดีนะ อันนี้ผมไม่โทษแกนะผมโทษคนลากสปีช
เขา
สมองน้อยพอกันมันไม่มีไม่สามารถที่จะสะท้อนวิสัยทัศน์เพราะไม่รู้ว่าข้างนอกกะลามันเกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยด้วยความเคารพนะฮะทุกข้อที่คุณพูดมาว่าเรามีสัญญาณบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวเอาตัวเลขมาดิมาดีเบตหมดเลย มันเป็นปัญหาทุกทุกอย่างนะฮะ และรวมไปถึงนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ย โทษนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนักลงการลงทุนของคุณในตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมามันลดไปแค่ไหน จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของเม็ดเงินทั้งหมดที่เคยลงในอาเซียนเนี่ยพี่แขกเข้าเมืองไทยนะฮะ
อืม
ตอนนี้เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Net Investor หลักของคุณคือใครคือญี่ปุ่น และยังมีหน้ามาพูดอีกว่าฟังญี่ปุ่นขอบคุณญี่ปุ่นที่เชื่อมั่นเขาไม่เชื่อมั่นคุณพี่แล้วครับ คุณพี่อย่าประสาทแดกเลยฮะ พูดแบบนี้มันหลอกลวงชาวบ้านเขา
อืม
บางอย่างเราก็ต้องพูดในสิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้โดยโดยไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะอาจารย์วิโรจน์
แต่มันตลกไงพี่แขก คือคุณไปพูดแบบเนี้ยแล้วผมเชื่อเลยนะ นักลงทุนญี่ปุ่นทั้งหมดที่นั่งฟังอยู่เขา
เขาไม่ได้พูดให้นักลงทุนญี่ปุ่นฟังเขาพูดให้ตัวเองฟัง
เขาคงแบบอะไรอ่ะ เออ เอาพูดให้ตัวเอง
สะกดจิตตัว
ใช่
ฟัง
เอง
พูดให้กองเชียร์ตัวเองฟังงี้
<laughs>
อืม
กองเชียร์เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกแต่
อ่ะ
นะฮะ
เข้าใจว่าพูดเพื่อแบบทีมงานก็คงเขียนเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เฟลนะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
และ
ต้องป้อนข้อมูลว่าฉันสำเร็จฉันสำเร็จฉันสำเร็จแล้วก็จะได้กลับบ้านไปนอนหลับสบายอย่าง
ค่ะ
นะ
เงี้ย
อืมไทย welcome
อืม
นะฮะ
ญี่ปุ่นขนาดนี้แต่ตอนนี้
ก็ไม่เข้าใจ แต่ไม่เข้าใจเลยว่า โทษนะครับ ทางนิเคอีเขาคิดยังไงฮะ เอาคนเขาเชิญคนนี้ไปพูด
อ๋อเขาเขา
หรือเชิญผู้นำในเอเชียทั้งหมดไปพูดหรือเปล่า
มีมีผู้นำ มีผู้นำหลายๆประเทศไปพูดค่ะ
อ๋ออ๋อโอเคคือเรียกไปหมด
อันเนี้ยมันก็
ใช่
ก็ต้องให้เกียรติกันหน่อย
มันก็น่ะ มันก็ต้องน่ามันก็น่าสนใจว่าเราอ่ะควรจะไปถามนิเคอิว่าแบบ
โอเคอันนี้เข้าใจ ใช่ไหม What you
ว่า
ทำไมเลือกประเทศไทย
why นะฮะ
ว่ารู้สึกยังไงคะหลังจากฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม่แต่จริงๆทีมงานนี้น่าจะไปเอาข้อมูลแบบประเภท speech ของลีเซียนลุงอะไรเงี้ยมาเปรียบเทียบกับลุงของเราซะหน่อย
อ๋อ